ค่ะหลายคนนะคะกลัวการกินแคปซูลใช่ไหมคะหลายคนเห็นแคปซูลก็กลัวความเป็นยานะคะเฮ้ยกินไปแล้วอันตรายไหมเป็นยาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เลือกทานแคปซูลเหมือนกันนะคะอันนี้แคปซูลอะไรนะคะเป็นแคปซูลสมุนไพรนะคะก็คือในนี้นะคะก็จะมีสมุนไพรอัดแน่นถึงเก้าชนิดนะคะแล้วตัวนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นฤทธิ์ร้อนนะแล้วมีฤทธิ์เย็นเล็กน้อยนะคะเพื่อในการ balance ของสมุนไพรนะคะอันนี้กินทำไมนะคะทุกคนก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่กินจุกกินจิกกินเยอะกินหรือว่าใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะทุกคนที่เข้าไปดูแลละกันเรียกว่าดูแลนะคะรวมๆเลยละกันว่าช่วยดูแลร่างกายของเรานะคะให้เกิดการสมดุลละกันนะคะแล้วในนี้อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะไม่มีอะไรเจือปนทั้งนั้นไม่มีสีมีกลิ่นไม่มีรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราได้รับทั้งหมดนี้เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะคะเป็นสมุนไพรที่บดละเอียดมากนะคะแล้วนำไปอยู่ในเม็ดแคปซูลทีนี้มาดูซิว่าในนี้นะคะจะมีอะไรอ่ะทุกคนคะอันนี้แกะไว้แล้วนะคะในนี้จะมีแบบนี้เลยนะคะแล้วในซองฟอยล์นี้นะคะก็จะมี สองแผงเออ <laughs> อาจจะดูแหว่งไปนะคะคือทานจริงนะคะทุกคนค่ะอ่ะนี่ถ้าแบบเต็มเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมีให้ในนี้นะคะสองแผงแบบนี้นะคะแล้วจะบอกว่าทุกคนคะหลายคนกลัวเพราะเห็นเป็นเม็ดอันนี้เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะนำมาอัดเม็ดแล้วเราขอเลขอย.ทะเบียนอะไรทุกอย่างครบแล้วไปดูนะคะว่ามีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ไหมมีมาตรฐานอะไรรับรองบ้างอย่างนี้ กินเข้าไปต้องดูก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาโฆษณาอะไรอะไรอะไรก็จะกินหมดเลยนะคะตรวจเช็คให้ดีแล้วตรวจรายละเอียดว่าเฮ้ยส่วนผสมมีอะไรบ้างแล้วร่างกายของเราต้องการไหมนะคะทุกคนอันนี้ร่างกายครูต้องการเพราะว่าครูนะคะไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้แล้วที่สำคัญที่สุดทำงานเยอะพักผ่อนน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องการสมุนไพรนะคะไปช่วยดูแลซ่อมแซมอะไรต่างๆในร่างกายของเราครูเลือกนี้เลยนะคะเลือกแล้วเลือกเลยก็คือเลือกให้แคปซูลของนพเก้ามาดูแลนะคะแล้วทุกคนใครที่รักสุขภาพนะคะใครที่ กลัวในเรื่องของยาลองหันมาดูในเรื่องของสมุนไพรนะคะเผื่อว่าจะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางของคุณดูนะคะแพคเกจจิ้งก็สวยทุกอย่างนะคะดูแลแบบโดยปราณีตนะคะแล้วก็สมุนไพรนะคะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแลนะคะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมุนไพรเป็นผู้ดูแลนะคะไม่ใช่ว่าจะไปผลิตกับใครก็ได้จะกินแบบไหนก็ได้นะคะทุกคนเอาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจะเลือกอะไรเข้าร่างกายก็ดูกันสักนิดนึงนะจ๊ะไปแล้วนะ